ระหว่างทางหมอกที่เคยจางลง เริ่มไหลเอื้อยกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกเย็นเฉียบที่เริ่มชอนไชเข้าไปในกระดูก ผมสังเกตเห็นว่าทุกย่างก้าวของออยนั้นผิดปกติ เธอไม่ยกเท้าแต่เหมือนลอยไปเหนือพื้นเสียมากกว่า ผิวหนังซีดเผือด มือทั้งสองห้อยตกข้างลำตัวไร้เรี่ยวแรง ดวงตาเหม่อลอยเหมือนคนไม่มีสติ แล้วทันใดนั้นเอง ออยก็หยุดเดิน เธอยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ด้านบนมีแขนกิ่งไม้หนา แผ่กว้างราวกับกรงเล็บของสัตว์ยักษ์ สีของลำต้นไม้ดำสนิทผิดธรรมชาติ ราวกับดูดกลืนแสงแดดรอบๆ ออย ผมเรียกเธอเบาๆ เธอไม่ตอบ แต่เงยหน้าขึ้นมองกิ่งไม้สูงด้วยสายตาเศร้าเหงา รอยยิ้มประหลาดแต่งแต้มบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่ควรปรากฏบนใบหน้าของเด็กสาวคนหนึ่ง ก่อนที่ผมจะทันได้ก้าวเข้าไปคว้าเธอ ออยก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้อย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ เธอใช้มือและเท้าเปล่าไต่ขึ้นไปบนกิ่งไม้สูงเหมือนสัตว์ป่า เสียงเล็บขูดเปลือกไม้แหลมเสียดแทงใจ ผมและพวกแทนได้แต่ยืนตะลึงในสิ่งที่เห็น ราวกับโดนตรึงไว้ด้วยมนต์ดำ แนนกรีดร้องสุดเสียง ลงมาออย ลงมา แต่สิ่งที่เราได้ตอบกลับคือเสียงหัวเราะเบาๆของออย ที่ดังแทรกผ่านหมอกเย็นเยือกนั้น และแล้วเธอก็หยิบเถาวัลย์เส้นหนึ่งที่ห้อยอยู่จากกิ่งไม้ขึ้นมาพันคอตัวเอง ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการขัดขืน ออยผูกเถาวัลย์รอบคอเสร็จ และกระโดดลงจากกิ่งไม้ เหมือนนกที่โผบินจากรัง เสียงเถาวัลย์กระชากดังครืด ร่างของเธอห้อยต่องแต่งกลางอากาศ ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากแห้งแตกกระตุกเบาๆ ขณะที่ร่างบิดกระตุกครั้งสุดท้าย ไม่นะ แนนร้องไห้โฮ พุ่งเข้าไปใต้ต้นไม้ ผมตามเข้าไปคว้าตัวแนนไว้ทัน ก่อนที่เธอจะโดนอะไรบางอย่าง ดึงหายเข้าไปอีกคน แทนรีบปีนขึ้นไปช่วยคลายเถาวัลย์ ผมกับเขาช่วยกันประคองร่างออยลงมา ออยยังมีลมหายใจแผ่วๆจางๆ พอได้สัมผัสร่างของเธอ กลิ่นเย็นเฉียบปนกลิ่นสาบคาวโชยขึ้นมาแตะปลายจมูก มือของเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง ผิวหนังซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดเขียวๆใต้ผิวหนัง ผมรีบกดจุดชีพจรบนคอออย อ่อนมากจนแทบจับไม่ได้ แต่ยังมีชีวิต ต้องรีบออกไปจากที่นี่ ผมตะโกน แทนกับแนนช่วยกันประคองออยเดิน ส่วนผมเดินนำหน้า ดวงตากวาดมองรอบๆด้วยความระแวดระวังสูงสุด เพราะผมรู้ดีว่าสิ่งที่ทำกับออยแบบนี้ มันยังอยู่ที่ไหนสักอย่างในความมืด และมันกำลังรอคอยเหยื่อรายต่อไป เราฝ่าออกจากป่าแน่นทึบด้วยแรงเฮือกสุดท้าย